สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรพงษ์พิสิทธิ์ อิทธิดิษฐโชติหัวหน้าภาควิชาการสื่อสารข้อมูลและเครือข่าย คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้เราก็จะมาแนะนำให้รู้จักหลักสูตรของภาควิชาของเรานะครับก่อนอื่นเลยขอแนะนำภาควิชาเบื้องต้น ภาควิชาของเราได้รับการจัดอันดับเป็นภาควิชาอันดับหนึ่งในสาขาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากการจัดอันดับของสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาในประเทศไทย ปีพศ สองห้าหกศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจึงมั่นใจได้ว่านะครับภาควิชาของเรามีคุณภาพและได้รับการยอมรับอย่างแน่นอน โดยหลักสูตรในภาควิชาของเรามีหลักสูตรในระดับปริญญาโทและหลักสูตรในระดับปริญญาเอก หลักสูตรระดับปริญญาโทเรามีการจัดการเรียนการสอนในเวลาปกตินะครับจันทร์ถึงศุกร์และรอบค่ำจันทร์ถึงศุกร์ ในขณะเดียวกันเราก็มีรอบเสาร์อาทิตย์ และน้องใหม่ของเรานะครับ หลักสูตรปริญญาเอกซึ่งกำลังจะเปิดรับสมัคร แล้วก็จะเปิดการศึกษานะครับในปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับที่จะถึงนี้ เราก็มีการรับสมัครใน รอบปกตินะครับ แล้วก็รอบพิเศษเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดของหลักสูตรเรากันต่อไปนะครับ จุดเด่นของหลักสูตรของเรานะครับ มีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คณาจารย์ของเรามีความเชี่ยวชาญ แล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ แล้วก็ระดับประเทศ นอกจากนี้หลักสูตรของเรายังมีความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ทั้งภาครัฐเอกชนในประเทศและต่างประเทศ หลักสูตรของเราตอบโจทย์อุตสาหกรรมนะครับ โดยอ้างอิงการเรียนการสอนตามประกาศนียบัตรมาตรฐานระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าระบบคลาวด์ระบบ Security ต่างๆ เรามี การดูแลนักศึกษาเสมือนครอบครัว มีกิจกรรมร่วมกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ ให้คำปรึกษาตลอดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เรามีกิจกรรมเพื่อสังคมที่นักศึกษาและคณาจารย์จะได้ทำร่วมกัน และ สุดท้ายนะครับ เรารับนักศึกษาทุกสาขาวิชา ขอแค่นักศึกษามีความตั้งใจในการที่จะเข้ามาเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าเมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านมีความตั้งใจ ท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการแน่นอน Certificate บางส่วนที่คณาจารย์ของเราได้รับและใช้ในการเรียนการสอน ซี ไอ เอส พี Certificate ยอดนิยมสำหรับผู้บริหารความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ ผู้บริหารระดับสูง ซี ไอ เอส เอ Certificate สำหรับผู้ตรวจสอบที่ได้รับความนิยมและได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และ Certificate ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Cisco และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ต่อไปนะครับเรามารู้จักรายวิชา DN ที่เราเรียนกันนะครับ มีอะไรบ้างขอยกตัวอย่าง รายวิชาในหลักสูตรปริญญาโทของเรา รายวิชาแรกนะฮะ Network and Information Security เป็นวิชาพื้นฐานที่มีความจำเป็นที่ผู้เรียนจะต้องรู้จักพื้นฐานของ Network แล้วก็ Information ต่างๆ ในระบบเนี่ยเราจะบริหารอย่างไรให้มีความมั่นคงปลอดภัย รายวิชาที่ สอง เป็นรายวิชา Information System Auditing รายวิชานี้เป็นรายวิชาที่มีความสำคัญกับหลายๆหน่วยงาน แล้วก็ตอบโจทย์ของประเทศอย่างยิ่ง รายวิชานี้นำศาสตร์ต่างๆ มาบูรณาการร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของเทคโนโลยี และเรื่องของการบริหารการกำกับดูแล นักศึกษาจะได้เรียนศาสตร์ต่างๆ เหล่านี้ และจะมีความคิดที่เป็นเชิงระบบมากยิ่งขึ้น รายวิชาสุดท้ายที่เราจะแนะนำคือรายวิชา Ethical Hacking รายวิชานี้เป็นรายวิชาที่นักศึกษาหลายท่านให้ความสนใจ คือการทดสอบเจาะระบบต่างๆ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในปัจจุบันนี้นะครับที่เรามีระบบ Security หรือระบบที่เราจะให้บริการกับประชาชนต่างๆ เราจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนหรือผู้ใช้บริการได้อย่างไร ดังนั้นการเจาะระบบเบื้องต้น ซึ่งต้องดำเนินการโดยผู้ทดสอบเจาะระบบที่มีมาตรฐานได้รับการรับรองและมีการปฏิบัติอย่างมีวิชาชีพ รายวิชานี้จะทำให้ท่านนะครับก้าวเป็นหนึ่งในผู้ทดสอบเจาะระบบที่ได้รับการยอมรับ เราก็มารู้จักรายวิชาของปีเอกในสาขาวิชาของเรานะครับ ขอแนะนำสัก สาม รายวิชา รายวิชาแรกคือ Advanced Network and Information Security Management รายวิชานี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเราเริ่มเป็นระดับผู้บริหารแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องรู้ว่าในการบริหารจัดการ Network และ Information Security เราต้องบริหารอย่างไรเพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์องค์กร สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปได้ตามทิศทางที่องค์กรต้องการนะเราจำเป็นต้องมีความรู้ทั้งทางด้านเทคโนโลยี การบริหาร การจัดการ และก็กฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงแนวทางในการกำกับดูแลต่างๆ รายวิชาที่สองเป็นรายวิชาที่สนับสนุนรายวิชาแรก คือวิชา Legal Cyber Security and Privacy รายวิชานี้จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Cyber Security และ Privacy เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในปัจจุบันที่เราจะดำเนินการต่างๆ ขององค์กรในเรื่องของ Security เราต้องมีข้อมูลที่วิ่งเข้ามา ซึ่งข้อมูลนี้มันจะมีความอ่อนไหวต่างๆ ในการดำเนินการขององค์กรเราจะทำอย่างไรให้ดำเนินการอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายที่ได้รับการยอมรับต่างๆ ที่แต่ละประเทศออกมา อย่างที่เราทราบเราไม่ได้ทำงานแค่ในประเทศไทยเท่านั้น เราจะคำนึงถึงการที่เราต้องทำงานระหว่างประเทศ การสื่อสารข้อมูลหรือการส่งข้อมูลระหว่างประเทศออกไปด้วยนะครับรายวิชาถัดไปรายวิชาสุดท้ายที่เราจะแนะนำคือ Computer and Network Forensic รายวิชานี้หลังจากที่ เรามีการถูกโจมตีต่างๆแล้ว ก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการคือการรวบรวมการเก็บหลักฐาน เพื่อมาทำนิติวิทยาศาสตร์หรือเรียกว่า forensic เพื่อใช้สำหรับเป็นหลักฐานในการขึ้นชั้นศาลเพื่อใช้พิจารณาคดี ดังนั้นผู้ที่จะดำเนินการทำ forensic จะต้องมีความรู้ความสามารถความเข้าใจเข้าใจและผ่านการรับรองต่างๆ รายวิชานี้ก็จะแนะนำเทคนิคต่างๆ เหล่านี้ เพื่อให้ท่านสามารถที่จะเป็นนักนิติวิทยาศาสตร์ หรือนัก forensic ได้อย่างเหมาะสมและดีเพียงพอ หลังจากสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรของเรา ท่านสามารถที่จะประกอบอาชีพได้หลากหลาย เช่น ผู้บริหารองค์กร ผู้จัดการโครงการ ที่ปรึกษา นักวิจัย ด้านการบริหารเครือข่ายและความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศ และเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งอาชีพเหล่านี้เป็นอาชีพที่มีความต้องการในตลาดแรงงานอย่างสูง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต รางวัลบางส่วนของคณาจารย์ของเรา อาจารย์ดีเด่น มหาวิทยาลัยสาขารับใช้สังคม ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ระดับมหาวิทยาลัย สายอาจารย์ และรางวัลการแข่งขัน เอ ไอ ในระดับนานาชาติ ภาควิชาของเรามีการส่งเสริมและสนับสนุนนักศึกษาและอาจารย์ พัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์อุตสาหกรรมและธุรกิจ นอกจากนี้เรายังมีการส่งเสริมกิจกรรมและโครงการด้านวิชาการและกิจกรรมเพื่อสังคม คณาจารย์ของภาควิชาเป็นที่ปรึกษาและวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐ เอกชน รัฐวิสาหกิจ ภาคธุรกิจต่างๆ มากมาย ยินดีต้อนรับสู่ภาควิชาและคณะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราสิครับ ครอบครัวที่อบอุ่น